จังหวัดลพบุรีค่ะทำพิธีมอบกล้าไม้ให้หัวหน้าส่วนราชการภายใต้โครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานมอบกล้าไม้ให้หัวหน้าส่วนราชการภายใต้โครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ประกอบด้วยต้นประดู่ พิกุล พยูง มะค่าโมง และสัก โดยมีรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี สืบเนื่องจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ องค์กร มูลนิธิ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ได้น้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบาย เกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้อยู่ดีมีสุข และเพื่อแสดงถึงพลังแห่งความจงรักภักดี และความสามารถ ความสามัคคีของปวงชนชาวไทย โดยให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วน ด้วยการปลูกไม้มีค่าอย่างน้อยคนละ 1 ต้น ในที่ดินของตนเอง หรือพื้นที่ดำเนินการอื่นๆ ที่มีความเหมาะสม ทั้งนี้ในส่วนกลางมีการจัดพิธีเปิดโครงการ ซึ่งมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน โดยให้จังหวัดทุกจังหวัดจัดพิธีมอบกล้าไม้ให้กับหัวหน้าส่วนราชการในวันและเวลาเดียวกัน และถ่ายทอดสัญญาณไปยังส่วนกลางณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลอีกด้วย